คือห้องลูกเหมือนห้องเก็บของคือแบบของเล่นทุกอนูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคือเราก็รู้สึกว่าแบบมันมันเยอะ
อืม
เราเราก็กลัวว่าเด็กจะรู้ เหมือนแบบถูก spoil อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็พยายามแบบ balance แหละแต่เราก็เข้าใจคนที่เอาของมาให้เนอะคือเขาแบบนานๆเจอทีนึงเขาก็อยากจะมีอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะสองแฝดก็คือกำลังซุกซนเลย
กำลังซนมากแล้วก็เป็นวัยแบบเรียกว่า
ควบคุมอะไรไม่ได้
ต่อต้าน <laughs> ต่อต้านด้วยบางทีถ้าสมมติว่าอยากอยากให้ทำอะไรอยากให้แบบช่วยเดินมาตรงนี้หน่อยนะลูกไม่มา <laughs> เออ
แต่ถ้าพูดว่าอย่ามานะเดี๋ยวมา
อ่า <laughs> อะไร
ใช่
ทำอะไร
อย่างนั้น
ต้องพูดตรงข้าม
ที่ป้าตรงข้าม
ใช่
เป็นการไม่ฟังคำสั่ง
ใช
ก็ผม่คิดว่าเป็นวัยของเขาด้วยครับอืม
อย่างวันนี้มาออกงานก็คือพยายามบอกเขาว่า
วันนี้ก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมางาน เอ่อทำงานกันเราก็พูดไปตรงๆอะเนาะว่าแบบว่าเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อกับหม่ามีจะมาทำงานนะอยากมาด้วยไหม
ใช่
ซึ่งเวลาถามมาอย่างนี้เขาจะบอกมาด้วยมาด้วยมาด้วยอ่าแต่พอ
ซึ่งเขาเข้าใจใช่ไหมพี่บีมแม่ออย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่คือแต่เวลากลับบ้านไปเวลาเขาได้ของเล่นได้ขนมจากป้าเอมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยของเล่นเขาได้มาเพราะว่าเขาไปทำงานมา
เขาก็จะรู้ แต่เขาจะพูดบ่อยเหมือนกันว่า
เขาทำงาน
จะไปทำงาน
อ๋อใช่เขาก็จะบอกว่าเขาจะไปทำงานคือจริงๆผมคิดว่าพอมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาก็รู้สึกสนุกนะแต่ว่าเขาก็จะรู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากจะทำตามที่คนบอกหรอกฉันอยากจะเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งก็ต้องอธิบายให้แบบเวลามาเจอคนอื่นเข้าใจว่าแบบเออมันเป็นช่วงวัยของเขานะครับผมก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเด็กหรือเด็กอาจจะเดินลงเวทีไปก็ดูพ่อแม่ไปก่อน <laughs> ก็ขอโทษด้วย
คือในแต่ละอีเวนต์พ่อแม่เองก็ลุ้นด้วยเหมือนกัน
ผมก็ก็ไม่สามารถบังคับอะไรได้ครับ อย่างบางทีเราไปร้องเพลงอะไรเงี้ยบางทีอ่าอย่างอย่างเมื่อวันก่อนไปร้องเพลงที่สระบุรี ก็จริงตามคิวคือผมก็ขึ้นไปร้องคนเดียวเขาก็วิ่งขึ้นมามาเต้นด้วยอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่สามารถ control อะไรได้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วแต่จังหวะจริง
เออใช่ใช่อืม
ใช่แล้วแต่อารมณ์คือจริงเราพยายามจะเตรียมพร้อมเขาระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะอย่างเช่นแบบให้เขานอนมาให้พอทานให้อิ่มก่อนอะไรเงี้ยเพื่อมาถึงปุ๊บก็จะได้ไม่ต้องมีแบบ
อืม อืม
ปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาแทรกทำให้เขาอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือผิดแผนมากเพราะว่า
อ่า อืม
ด้วยความที่แบบว่างานมันจัดไม่ได้แบบเย็นมากเนาะก็แล้วทีนี้พอช่วงที่เขานอนเนี่ยมันไม่ใช่เวลานอนเขาไง
อ่า
ๆอ่ะ
เขาไม่ยอมนอนแล้วเขาเพิ่งมานอนอีกทีนึงตอนอยู่บนรถ
อ่า
แล้วก็นอนได้แบบไม่ถึงชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็เลยจะเหมือนแบบแห้งๆนิดนึงอะไรอย่าง
อ่า มีทางนิดนึง
ต้องใช้
เงี้ย
อืม
เวลาจูนนิดนึง
ใช
ใช่ใช่
่
อันนี้อีเวนต์คิวบ้านเราเป็นไงคะว่าฮอตมากเหมือนกัน
มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากคืออันนี้จริงๆเดือนนี้ก็มีสองงานเนี้ยครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเออ
ใช่ใช่
ต้องงดรับงานอีกทีเมื่อไหร่อะคะ
งดรับนานอ๋อหมายถึงคุณออยใช่ไหม
เพราะพี่ออยก็เริ่มแบบ
ใกล้แล้วนะคุณแม่
ใช่คือจริงๆเดือนกันยาค่ะพี่เอ็มก็จะไม่ค่อยรับอะไรให้ออยแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเป็นบีมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังทำงานปกติค่ะ
อืม
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีไม่มีแบบสี่คนไปกันแล้วหรอ
ยังส่ง ส่งพ่อพ่อ
ก็จริงๆแล้วพอเวลาถึงเวลาไปจริงๆเนี่ยอาจจะมีมีไปก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าอาจจะแบบเออผมอาจจะขึ้นไปอยู่บนเวทีคนเดียวเขาอาจจะอยู่ข้างๆคอย support เพราะว่าแบบก็นี่ก็เบื่อเหมือนกันอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบ่น
เหมือน ก็เหมือนออกมาเที่ยวกัน
ใช
ใช่ใช่เพราะว่าแล้วเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะหาวิธีที่ไปสบายสุดอย่างเช่นเอ่ออย่างเมื่อวันก่อนไปต่างจังหวัดเราก็เอารถคันใหญ่ไปแบบว่าเหมือน
่ แบบมีคนช่วยขับรถให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนช่วยขับรถมีที่กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
สำหรับพ่อพ่อบีแม่ออยเองแบบเวลารับอีเวนต์มันท้าทายในความของพวกเรายังไงบ้างคะมีลูกไปด้วย
ก็จริงๆเอ่อ
ขนไปกันหลายคนเลยทีมงาน
ก็มันเหมือนต้องวางแผนสองชั้นน่ะ
อืม
คือเรื่องของเวลาที่แบบว่าแต่ละงานเขาก็จะจัดไม่ได้ตรงกันใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ยังคาดการณ์ไม่ได้ด้วยว่าหน้างานเนี่ยมันจะมีคนเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเยอะมากๆเนี่ยเด็กก็จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าแบบว่ามีพี่ๆที่เขาเอ็นดูลูกมากๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบสิ่งของต่างๆบรรณาการมาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ลูกก็จะคือมองแต่ขนมอะไรอย่างเงี้ยวันหลังเราก็จะคุยกับบีมว่าหรือเราจะประกาศดีว่าหยุดรับของชำร่วยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พวกขนมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีเข้ามาเยอะไหมคะเวลาไปงานอีเวนต์อย่างเงี้ยที่คนเอามาของมาให้เอาของเล่นมาให้
จริงๆก็เพิ่งไปงานหนึ่งก็ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะมีมีของของเล่นมีของ
คือจริงๆมีทุกงานค่ะแต่ว่าเยอะน้อยก็คือแล้วแล้วแต่จำนวนคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเอาจริงๆตั้งแต่งานแรกที่เราไปอ่ะเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันคืองานที่ตอนนั้นไปเอ่อสวนสัตว์
อืม
อ๋อ
เอออันนั้นเราก็ตกใจว่าแบบคนเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่คิดว่าแบบคนจะมาอยากเจอน้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่มันคือความโชคดีที่เด็กๆน้องลูกเราไม่ตื่นคนไม่กลัว
ค่ะ เออเขาก็คือจริงๆอะพี่ทีเขาก็ตื่นคนนะเพียงแต่ว่าเขาเก็บอาการแต่จะสังเกตได้ว่าพอพอเขาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเขาเครียดมากๆเขาจะเริ่มอยากให้ออยอุ้มละ
เขาถึง
อ่า
จะจะทุกงานเลยแบบตอนจบปุ๊บแม่ต้องอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบางทีจริงๆอะออยอุ้มเขาไม่ได้แล้ว แล้วทีนี้แบบด้วยความที่แบบโอเคมันจะจบแล้วอะก็เราก็อยากจะให้แบบทุกอย่างมัน smooth อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องอุ้มเขาเพื่อให้มันแบบ ทุกอย่างมันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้พี่ออยก็อุ้มนานพอสมควรเหมือนกันมีผล่ยังไงไหมคะน้ำเมื่อกี้
ใช คือจริงๆแล้วว่าการอุ้มหรือยกของหนักๆเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่า
ต้องเกรง
เหมือนเออมันจะเกร็งหน้าท้องแล้วมันอาจจะทำให้ปากมดลูกสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะไม่อยากให้อุ้มหรือว่ายกของหนัก
อ่าเกรง
แต่ยังเมื่อกี้ยังโอเค พอได้ไม่
จริงๆอย่างไปตรวจ
<laughs>
เท่าไหร่
ครั้งล่าสุดก็ก็โอเคนะครับสถานการณ์ทุกอย่างแล้วก็คือจริงๆเขาเขาจะวัดเขาเรียกอะไรอ่ะปาก
ใช่ใช่ ปากมดลูก
ปากมดลูกก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบค่อนข้างดีมากนะอืม
แต่อย่างน้องพับพีก็คือเวลาขึ้นเวทีก็คืออิสระมากไม่สามารถ
เพราะพี่เขาก็จะอิสอิสระแล้วก็เป็นคนแบบเขาชอบความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆลูกสองคนก็ต่างกันค่อนข้างมาก
ใช่
อืม
แต่เวลาไปอีเวนต์คือแบบเวลาแบบแฟนๆเอา ของเล่นมาให้นะนี่คือที่บ้านมันไงคะในการเก็บ
ครับ
โอ้โห
ก็เยอะมากจริงๆ
<laughs> ก็คือ
<laughs> คือว่า
อาจจะต้องแบบว่า สมมติว่าเขาแบบชอบของอันนี้อยู่อ่ะ
ค่ะ
อืม
สมมติว่ามีมาแบบห้าอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบหนึ่งอย่างอยู่ตอนเนี้ยอีกสี่อย่างเราต้องรีบเข้าเข้าสต็อกก่อน
อ่า
เพราะไม่อย่างนั้นคือตอนนี้ถ้าเห็นในไลฟ์อะค่ะคือห้องลูกเหมือนห้องเก็บของคือแบบของเล่นทุกอนูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคือเราก็รู้สึกว่าแบบมันมันเยอะ
อืม
แล้วเราก็กลัวว่าเด็กจะรู้ เหมือนแบบถูก spoil อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็พยายามแบบ balance แหละแต่เราก็เข้าใจคนที่เอาของมาให้เนอะคือเขาแบบนานๆเจอทีนึงเขาก็อยากจะมีอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ก็คือกลับกลับไปบ้านก็คือบอกน้องๆว่ายังไงไหมคะแบบในการรับของเล่นมาแบบของเล่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กๆก็จะแบบมีความแบบตื่นเต้น
อ๋อ <laughs> ทุกครั้งที่รับมาคือเขาจะจำได้หมดนะครับว่าอันนี้อันนี้เมื่อวานนี้มีคนให้อันนี้มันนี่มันหายไปไหนอะไรเงี้ยมันแต่ว่าบางทีเราก็จะแบบเอาเอาไปเก็บไว้บ้างเพราะว่ามันบางทีมันก็เยอะเกินไปผมว่ามันมันก็จะ
หรือว่าบางทีแบบว่าของเล่นมันโตเกินกว่าวัยเขาอะไรเงี้ยเราก็จะไปเก็บก่อน
เอออะไรเงี้ยเราก็จะเก็บไว้ให้ก่อนหรืออะไรเงี้ยครับ
แล้วพอถึงวัยที่เขาเล่นได้แล้วค่อยออกมาเล่นไม่งั้นมันจะเสียก่อน
ใช่แล้วก็อีกนิดนึงก็คืออยากให้เขาโฟกัสเป็นบางอย่างเป็นอย่างๆไปด้วยครับผมมันจะช่วยเรื่องพัฒนาการเขามากกว่า
ใช่
ยึดแบบเอออยากเออ เบรกสักหน่อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็จริงๆก็คือคือแค่มาเจอกันก็ดีใจแล้วค่ะไม่ไม่ไม่ต้องมีของก็ได้อืม
ใช่เจอกันก็ดีใจแล้ว อ่า
อือหือ
แต่ว่าเห็นแฟนคลับเขาก็จะชมกันว่าแบบเวลาน้องๆรับของคือน้องก็จะไหว้สวยมาก
เออ
ชื่นใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ไหมคะ
อ๋อ ก็พยายามสอนเขาว่าเวลาจะรับของหรือว่ามีคนให้อะไรต้องขอบคุณนะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็ก็ดีที่แบบว่าเขาเขาก็เชื่อ
ค่ะ
จริงๆคือใจคือคงอยากได้มากแล้วก็
ก็คือให้ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างนั้น
ทำได้
ทำทีก็คือเป็นคนที่ไหว้สวยมากไหมคะ
เออ ไหว้สวยมากพนมมือสวยก้มหัวดีมากลูกเก่งมาก
<laughs>
อย่างอ่ะแม่ออยอย่างใกล้จะคลอดแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราเตรียมวางแผนอะไรยังไงกับสองหนุ่มไหมคะฝากฝังคุณพ่อพ่อไว้ยังไง
อืม
เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาจะต้องรับ
บ้าง
อืม
บทดูแลคนโตไป
ค่ะ เออ
อืม
เพราะว่าพอมีอีกสองคนคลอดมาเนี่ยคือออยก็คงจะต้องเป็นตัวหลัก
ค่ะ
ที่จะต้องดูอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเราก็รู้แหละว่ามันคงจะวุ่นวาย
อืม
เพราะว่า อย่างท้องแรกเงี้ย ตอนที่คิดว่าวุ่นวายแล้วมันคือวุ่นวายกว่าที่คิดไว้อีกอะไรเงี้ยออยก็คิดว่าอันนี้มันก็คงจะวุ่นวายกว่าที่เราคิดเอาไว้
อืม
เออ
แต่ก็คิดว่ามันจะผ่านไป
พ่อเอาอยู่ไหมคะคุณพ่อ เออพ่อพ่อยังไงคะ
คิดว่าน่าจะเอาอยู่เพราะเพราะว่าแบบผมก็จะถามพ่อกับแม่ผมตลอดว่าแบบเลี้ยงลูกสี่คนมายังไงอะไรเงี้ยเพราะเออก็
เออ
บ้านออยก็สี่คน
ถามถามบ้านออยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ก็โอเคเดี๋ยวมันก็จะมีหนทางของของเขา
ใช
<laughs> มีหน่ทางนะใช่ใช่
เพราะจริงๆสองหนุ่มจะติดแม่ออยมาก
ค่ะ
เออพี่บีม
อืม
เตรียมใจยังไงบ้างไหมคะ
ว่าว่าผมว่าลูกผมปรับตัวค่อนข้างเก่งมาก
ค่ะ
นะครับก็เขาเขาจะรู้นะว่าว่าว่าเหตุมันมีเหตุปัจจัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามจะบอกเขาตลอดว่าเออเดี๋ยวอีกหน่อยหนูจะมีน้องนะ
เออ
อ่า
น้องอยู่ตรงไหน
อ่า
แล้วหนูต้อง treat น้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือบอกไปว่าเดี๋ยวมามีอาจจะต้องดูแลน้องนะหนูมานอนกับพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยเราเราทำความเข้าใจเขาตั้งแต่แบบเนิ่นๆ
ใช่ใช่
ตอบรับแล้ว
เวลาถึงเวลาเขาจะได้ไม่ต้อง
อ่า
ไม่มาแบบปฏิเสธหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ คือ
อืมพอเราพูดคุยก็คือสองคนเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจนะคะเพราะว่าอย่างแบบอย่างอย่างวันบางวันเงี้ยที่ออยกับบิ๊บต้องไปทำงานแล้วกลับบ้านดึกอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ อืม
คือปกติออยจะเป็นคนอาบน้ำเขาแล้วพาเขาเข้านอนแต่ทีนี้บางทีอ่ะซึ่งแบบนานๆครั้งเนี่ยก็จะเป็นป้านุช
อื
เป็นคนพาเขาอาบน้ำแล้วเข้านอนซึ่งเราจะมีการพูดคุยกับเขาซึ่งเขาก็จะไม่ได้งอแง
ม อืม ใช่
อ่า
แต่ถ้าแม่อยู่แม่ต้องทำนะ
แถม
อ่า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 
<laughs> แถมเวลาเวลามีคนอื่นทำให้เขาเนี่ยอย่างอาบน้ำให้เขาเนี่ยบางทีเขาแบบว่าให้ความร่วมมือมากกว่า
ใช่ ดีกว่าอีก
ดีกว่าพ่อกับแม่อีกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ใช่
ต่อต้านแบบต่อต้านอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนกับแบบเอ๊ะทำอะไรเวลาเรา
รู้สึกว่า ทำไมอยู่กับป้านุชแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันง่ายทุกอย่างมันดูง่ายมาเป็นพี่เลี้ยงทำทำไมมันดูง่ายจังอะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ทั้งทที่ออยก็เคยถามพี่นุชว่าออยไม่ดุพออีกเหรอซึ่งทุกคนก็รู้ว่าแบบออยก็ดุนะแต่ทำไมคือเขาจะ
อ่า
เขาจะรู้สึกว่าแบบนี่คือแม่เราเราทำเราปล่อยของได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเยอะกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่
เออแปลก
ลองของแม่หรือเปล่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่
challenge คุณแม่อย่างงี้
เออ
อืม
ซึ่งเหลือระยะเวลาไม่นานแล้วคุณพ่อไหวเนาะ
ก็แต่ตรงนี้เตรียมพร้อมอยู่ครับก็คิดว่าแบบอย่างน้อยก็ต้องสักสามเดือนน่ะที่ที่เราต้องดูแล
เขาเตรียมจะไว้หนวดด้วยนะ
อ่า
อันนี้หมายถึงว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> ก็ถามเขาเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะตอนตอนที่คุณพ่อคุณพ่อผมมีน้องสาวน้องมีน้องบัวเขาไว้หนวด
อ่
อ่า
เขาไว้หนวดอยู่แบบเป็นเดือนเลยอ่ะ
า
ค่ะ
เออแต่หนวดหลอมแหลมมากเลยพ่อผมผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมจะลองดูบ้างเพราะนี่มาสองนะไม่ใช่แค่คนเดียว
ตั้งแต่ baby เลยเหรอคะ
เอาตั้งแต่ก่อนคลอดเลยเดี๋ยวอาจจะแบบว่าไว้สักแบบวีคหนึ่งก่อนคลอดอะไรเงี้ยครับเออดีไหม
ก็คือรูปวันพ่อที่ลูกออกมาก็คือพ่อจะเป็นเหมือนโจรสลัดที่แบบว่าหนวดดำ
เดี๋ยวเรากันแบบว่าดีๆไง
มันจะไม่แหลมแหลมไปทิ่มแบบว่า
โอ้นั่นน่ะสิเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูจังหวะอีกทีนะครับตอนนี้คิดไว้
ตอนพี่ออยได้ยินว่าเขาอยากจะไว้หนวดเป็นยังไง
ก็ออยก็งงออยก็ถามว่ามันไว้หนวดเพื่ออะไรมันมันเป็นการแก้เคล็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เป็นเคสที่รัก มันเป็นเคส
หรอ
อืม
พ่อเชื่ออย่างนั้นเหรอพ่อ
อ๋อ
นั่นสิผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแต่ผมไม่เห็นรูปพ่อผมเขาไว้ไงตอนอุ้มน้องสาวอ่ะเออ
อ๋อ จะได้ดูดุมัดเข้มอยู่
ใช่ใช่ใช่ มันคือเหตุผลคืออะไรอะครับอยากรู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีคนบอกว่า
ทำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไม
ทำทำไม
พ่อไหมคะ
ก็ถาม
เออเธอไปถามพ่อสิ
เออเดี๋ยวเราไปถามพ่ออีกทีดีกว่าว่าแบบไว้ทำไมแต่ว่าเขาก็เป็นเคสเนาะคนโบราณ
เออ
เออแต่ตอนนี้คือแบบว่าเหมือนพี่ออยก็พยายามแบบสอนน้องๆพูดภาษาอังกฤษให้
อืม
ให้ตามมากขึ้นด้วยไหมคะเขาจะ
ใช่
ก็
เข้าโรงเรียนกัน
เพราะว่าเราต้อง
พยายาม
เราเริ่มเตรียมตัวที่จะเข้าโรงเรียนก็คือไปดูว่าแบบเขาเขาจะสอบอะไรบ้างก็คือแนะนำตัวอ่าแล้วก็
ใช่ มีการแบบลากเส้นใช้กล้ามเนื้อแบบเขียนแต่ยังไม่เป็นตัวหนังสือนะคะ
ลากเส้น
ก็จะให้ฝึกโยงเส้นทำเส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ย
อื มทักษะ
เออกลัวลูกสอบไม่ผ่าน
พอไหว อุ้ย
กลัวลูกไม่มีที่เรียน
พอไหวไหมคะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้
ยังไม่ได้ไม่แน่นะที่รักเธอต้องให้พี่เลี้ยงสอน
<laughs> หรอ อ๋อ เพราะมันจะง่ายขึ้น
เออใช่มันอาจจะง่ายขึ้น
เออตอนนี้พ่อก็พยายาม my name is อะไรตลอดเวลา
My name is อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบ คือเหมือนวัยต่อต้านอ่ะเขาก็จะเขารู้นะ
แต่เขาจะพูดคำอื่น
คือพอแต่เขาจะพูดคำอื่น
ยิ่งพิธีคือแบบหนักเลยอ่ะ
อย่างพี่พี่ธีก็คือแบบ
ปุ๊บปุ๊บกุกี
ไม่พูดเลย ว่าปกุกีอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแบบ
คืออย่างถามว่าแบบ
ปวดหัวมาก
อันนี้อะไรแต่ก่อนคือตอบทุกทีวันนี้ก็ปุ๊บปุ๊บกุกีทุกอย่างคือเอาแบบถ้าลูกยังปุ๊บปุ๊บกุกีอีกหน่อยลูกจะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนะคือจำอะไรที่มันแบบผิดๆไปอะไร
อืม อ่
อ่า
เงี้ย
า
แล้วพ่อพี่ให้ความร่วมมือไหมคะ
ง่ายกว่า
ก็บางครั้งบางครั้งครับใช่ง่ายกว่า
แต่ก็ต้องพยายามจนกว่าจะเข้าเรียนให้ได้
ใช่ใช่ผมคิดว่าอีกสักระยะหนึ่งอ่ะเขาก็จะรู้แหละว่ามันเป็นแบบหน้าที่ที่เขาต้องทำเป็นส่วนหนึ่งความรับผิดชอบ
คุณพ่อคุณแม่กดดันเหรอคะหรือว่าแบบ มันมีความแบบกดดัน
ไม่ไม่ไม่เราก็แค่อยากจะเตรียมตัวเตรียมตัวเขาไว้ก่อนใช่
คือไม่อยากให้ไปหนักที่ครูมาก เราก็ทางเราก็เกรงใจแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบ
อืม เออ
เอ๊ะทำไมฉันเห็นในคลิปเธอดูฉลาดเนาะแต่พอเอ๊ะยังไง
ใช่ครับ
ก็ตามวัยนะแม่เนาะ
ตามวัยตามวัย
อ่ะโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณลูกเราปรับตัวได้ไวค่ะ